เวลาฝึกภาวนา สิ่งที่ต้องเข้าใจก่อนคือ ฐานที่เราตั้งใจใช้คืออะไร ถ้าฐานของคุณคือลมหายใจ คำบริกรรม หรือการรู้กาย หน้าที่มีแค่อยู่กับฐานนั้นแบบสบายๆ เห็นใจ ไหลออกก็รู้ว่าไหล แล้วกลับมาใหม่ แค่นี้คือการฝึกที่ถูกต้องแล้ว ปัญหาคือ หลายคนพอฝึกไปสักพัก เริ่มเห็นนั่นเห็นนี่ เห็นแสง เห็นภาพ เห็นอะไรแวบๆ แล้วใจดันไปจ้อง ไปเฝ้า ไปตามดู บางคนถึงขั้นทิ้งฐานเดิมไปเลย ทั้งที่ฐานเดิมต่างหากคือหัวใจของการฝึก ถ้าฝึกแล้วเห็นนั่นนี่ไม่ผิด ถ้าฐานของคุณคือนั่นนี่ แต่ถ้าฐานเป็นลม เป็นกาย หรือคำบริกรรม แล้วใจไปจ้องนิมิต นั่นคือออกนอกเส้นทางทันที เพราะใจไม่ได้ทำงานตามที่ตั้งไว้แล้ว การภาวนาไม่ได้พัฒนาเพราะสิ่งที่เห็น แต่พัฒนาเพราะการรู้ทันใจเวลามันไหลออกจากฐาน นี่ต่างหากคือกำลังของสติจริงๆ อยู่กับฐานให้มั่น ใจไหลก็รู้ กลับมาใหม่ซ้ำๆ นี่แหละคือการฝึกที่ตรงที่สุด